สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาตะลุยหาดวอนบางแสนยามค่ําคืนนี่ครับก็ตรงนี้เป็นหาดวอนนะครับมาดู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 นะนี่ไงเขากางเต็นท์นอนกันนี้นะเห็นไหมนี่เขากางเต็นท์กันแล้วนะเห็นไหมแม่นิดเห็นไว้นี่นี่นะกางได้นะก็คือว่าวันพุธวันอังคารพุธอะไรเงี้ย น,นี่ก็จะมีดนตรีถ้าใครชอบเสียงไม่เงียบก็มากลางได้นะ<ม>ก็คือเขาไม่เขาไม่ได้ตั้งร้านอะ่ะน่าจะกลางได้นะเดี๋ยววันนี้ลองดูลองดูจะนอนบนรถแล้วก็กลางทับกลางเต็นท์วันนี้เสื้อฝนตกนะนี่ลงฝนโปรโยบรรยากาศดีแต่ก่อนอื่นไปหาข้าวผัดกินกันก่อนอีกข้าวผัดปูอ่างศิลาเฮ้ยห,หาดวอนอร่อยมากจานนี้อร่อยมาก เมียชอบกินเดี๋ยวไปซื้อขบาบัตรคูบูก่อนนะรครับประมาณ่วนนี้ก็จะไม่เงียบนะจะดังหน่อยนี่บรรยากาศหาดวอนวันธรรมดานะครับก็รถก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะแต่คนไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่มันมีร้านอาหารนะครับร้านอาหารก็ไม่ได้เงียบนะอุ้นั่งกินเปิดเปิดข้างนั่งกิน รถก็ยังเยอะอยู่ฮะตอนนี้เวลากี่ทุ่มแล้วเปล่านาฬิกาเขาเลยหนึ่งทุ่มนะหนึ่งทุ่มห้าทีนี่นะครับหาดวอนนะหาดวอนก็ไม่ได้เงียบนะนะครับแต่ก็มีบางแสนบางแสนก็มีคนเอาทาร์ปเอาพ่อใบมากลางนะครับมาขึงตอนนีว้วันนี้ก็มีฝนตกฝนพรำๆเล็กๆนะครับไม่เยอะนะก็เนี่ย ก็ดูจากกระจกนะก็ตอกแต็กตอกเต็กไม่ได้แรงนะครับก็มีคนแล้วก็มีคนเดินเล่นเดินหาอะไรกินแล้วก็บางแสงก็กลางพาใบเหมือนเอาท้าบเอาท้ามากลางขึงกับต้นมะพร้าวนะเออบางฝนนะครับแต่นี่หาดวอลนะครับไม่มีคนนั่งนะแต่ก็มีคนเดินเล่นนะครับกำมาหาของกินยังไ,ไงเห็นไหมไมีนะักท่องเที่ยวเดินกลางร่มยืนอยู่นะ แต่รถก็ยังเยอะมันเดินนะนี่นะครับไม่มีกินไม่มีข้าวผัดวันนี้ฝนมันตกนะก็เลยไม่มีไม่ใช่มีเทศกิจมาคอยดูแลความเรียบร้อยหรือมาไล่ไนะักท่องเที่ยวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็จอดรถข้างทางก็ไม่น่านะ วันธรรมดานี่นะครับโอ้เรืออะไรวะเปาขวามืออะซ้ายมืออะโอ้ยเรือไม้อุ้ยน้ําเยอะมานี่เลยโอ้โหน้ําขึ้นมาเยอะหนี้เลยวะน้ําเยอะมากเลยนู่นอนะเหลือสองกบเป้ยใหญ่เรือไอ้นี่ได้หมึกเรือล่อหมึกไม่มีอ่ะตรงนี้ก็ไม่มีข้าวมาันข้าปู ต้องซื้อในร้านอาหารอย่างเดียวส่วนมากก็จะเป็นพวกนี่นะักท่องเที่ยวคนพื้นที่หรือเปล่าไม่ได้คนปันไก่มานักเรียนนักศึกษาเยอะด้วยมาหากินหาข้าวกินตอนนี้วนออกมาแล้วนะครับไม่มีข้าวกินวันนี้ข้าวผัดปูไม่มาขายแต่จะดูเขากะน,นี่นะนั่งกนอย่างนี้เลยนะเพราะใบกางอย่างนี้ฝนตกนั่งได้วันนี้วันพุธนะนั่งได้กางได้เขาไม่ได้มากางเต็นท์นะครับร้านค้าไม่ได้มากางร่มเนาะ นี่อะไรนะความมือต้มต่ำอ๋อนู่นก็เติมะกลางเต็นท์กันแล้วว่ะกลางเพาะใบไม่ใช่กลางเต็นท์กลางเพาะใบสรุปเราจะไปบางแสนใช่ไหมคุณนายไปบางแสนนะไปบางแสนโอ้น้ำเยอะดูน้ำขึ้นสาดมันตรงนี้เลยลมมาแล้วมีลมด้วยนี่ ฝนตกก็ยังกับมาดูนะรถจอดโนนน้ำใสฝนลงเมเ็ดเดียเจะแตะเจะแตะเนี่ยโนโ่นสองคนแม่ลูกเดี๋ยวจะมาตกปลาเดี๋ยวรอแป๊บฝนยังฝนปล่อยๆแล้วแหละไม่ตกไม่แรงมาก โอ้น้ำใสมากเลยอ่ะโอ,โอ้น้ำใสเออเดี๋ยวจะตกปลาให้คนไม่มีคนนะมีน,นี่นี่ซุมซ้มหนึ่งแล้วก็นี่ซุ้มหนึ่งฝนตกครัวเนี่ยฝนตกดูดิก็มีคนตกปลาอยู่นู่นฝนตก <c oughs> นี่นะครับบรรยากาศวางแสบวันนี้ฝนตกนะครับนี่ฝนตกปรยโปรยมันมีคนมาตกปลาไหมนะตกปลามีนะนะหลายคนนะครับรถเราก็มาจอดอยูน่นี่ก็เดี๋ยวเราก็นู่นคันเบ็ดรถก็จะมาตกปลาเหมือนกันนี่นะหัวกองก็เตรียมแต่ตอนนี้ก็คือมาแคมปิ้งการรบกันก่อนนะครับเพื่อฝนตกเพื่อจะนอนนี่ฝนมันตก ก็มีคนมานมีมาแล้วจะมาต,ตกปลาเดีย๋ยวเราตกปลาตรงหน้าตรงนี้อนนี้วันนี้เป็นวันพุธนะจะไม่มีนักท่องเที่ยวก็เลยสามารถตกได้แต่ถ้าวันธรรมาดาตกไม่ได้นะครับอันนู้นก็จะมาหวานแหกันนะแล้วก็ตกปลาอันนี้ก็มีสารเลี้ยงมาแล้วครับนี่มาแล้วสองคู่เบ็ดมาแล้วเขาจะมาตกปลาอันนี้ก็นั่งกินเหล้ากินเบียกินข้าวกินอาหารเดี๋ยวเราก็กินข้าวก่อนนะช่วนนู้นก็ตกปลาอยู่บนแท่นปูนอันนี้ก็ต้องอยู่หลังโรงแรม 2s 2S 2ข้ to edge, to edge, to edge. างหลังตรงสามแยกพอดีนะครับ s 2 s 2ไม่ใช่ 2S S2 นั่นนี่นะนะครับแต่ถ้าเป็นวันหยุดไม่ได้นะเต็มอย่างวันศุกร์นี้ก็ไม่ได้ละเดี๋ยวเขาจะต้องมาคนท่องเที่ยวเยอะนะครับอาจจะได้นอนนะครับอาจจะได้นอนบนหลังรถนู่นหรือเปล่าไม่แน่ใจเออดู้ก่อนนะ แม่เขานอนครับี่อาจจะเอาเต็นท์มากางตรงนี้เออพยางปูแล้วเต็นท์กลางนอนตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวกินข้าเสร็จอาจจะได้ตกปลาโน่นมาแล้วมีพวกแล้วสรุปว่าเกิดกั๊กอิสเซเดียนนิดหน่อยนะครับไม่ได้นอนครับก็กลับบ้านนะครับยังไงถ้าชอบลีปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องออดอังเปาให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ